สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ วันนี้นะคะเข้ากับมาเบิ่งกันต่องวดนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนาพ่อเฮงนะคะงวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขา หลักสิบนะคะเจ็ดกับเก้าแล้วก็เก้าสามนะคะ อ่าของพ่อเฮงอ่าชุดเต็มเข้ากับมาเบิ่งกันต่องวดนะคะ ว่างวดวันที่สิบเจ็ดตรงกับวันศุกร์พ่อเฮงเพิ่นจะให้อ่าแนวทางนะคะ หวยลาวนะคะ ค่ะเราก็มาต่อกันนะคะหวยลาวพ่อเฮงนะคะ งวดที่ผ่านมาหวยพ่อเฮงเขานะคะผู้ชมแต่ว่าชุดเต็มนะคะชุด อ่าชุดเต็ม ของคนเขาเก้ามาดูกันนะคะ หลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮง อ่ะ งวดวันที่สิบห้านะคะ มีตัวใดเขาของเพิ่นเด่นเจ็ดกับเก้านะคะผู้ชมหลักสิบเพิ่น หลักสิบ พี่มาเขาฟังพี่นะคะผู้ชมเก้าสาม เพิ่นให้เด่นวิ่งนะคะ วิ่งเจ็ดกับวิ่งเก้านะคะ ผลออก ศูนย์เจ็ดเก้าสามนะคะ แต่ว่าของเงินพอหิ่งหลายตัวนะผู้ชมเขาก็มาจับขัดนะคะ คัด เราก็มาดูกันนะคะต่องวดนะคะ สูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงนะคะ และของเซียนใหม่ ของเซียนใหม่งวดที่ผ่านมาบ่เขานะคะ งวดนี้เซียนใหม่เพิ่นว่าให้เบิ้ลนะคะผู้ชมให้ ถ้าเกิดวิ่งรูด ก็คือเบิ้ลอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนใหม่เนาะนะคะ เอาวิ่งรูดเบิ้ลลงไปอย่างไรเพิ่นว่าอ่ะนะคะ ก็ หลักสิบมีศูนย์มีสาม ชุดเต็มนะคะผู้ชมนะคะ หลายตัวนะคะเราก็พิจารณานะคะว่าหลักหน่วยนะคะ หลักสิบหลักหน่วย โอ้ยรัฐบาลก็ออกเจ็ดสามบนล่างเนาะนะคะผู้ชม สูตร เข้าเต็มๆเลยเนาะเข้าฮอดสามตัวนะคะ สูตรหวยลาว อ่าชุด อ่าเด็กเรากำลังวันไหม แล้วก็ บ่ได้ลงหวยไทยท่านผู้ชมเลยของ ช่องเอื้อยเขียวชาแนลนะคะ สามเจ็ดสามหก และสามสอง แต่ว่าชุด ของพ่อเฮงตามสูตรของพ่อก็มีฝั่งนี้นะคะ แปดสามแปดเจ็ดนะคะแปดหกแปดสองสามสามสามเจ็ดสามหกสามสอง ศูนย์สามศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์สองส่วนตัวที่วงกลมให้ก็จะเป็น ตัวเด่นเนาะนะคะ เด่น เด่นวิ่งนะคะ มีศูนย์ มีสามนะคะมีแปด นะคะมีศูนย์มีสามมีแปดนะคะผู้ชมก็ สูตรหลักสิบหลักหน่วยของพ่อเฮงกับพิจารณานะคะผู้ชมเนาะ นะคะสูตรของพ่อเฮงก็ใช้ได้ทั้ง ทั้งหวยหวยทุกหวยนะคะผู้ชมเนาะเป็นหวย เล่า ทุกเล่านะคะลาวพัฒนา ลาว วี ไอ พี ลาว สูตรนี้ใช้ได้นะคะทุกหวยนะคะผู้ชมก็ไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ใช้ได้นะคะ เด่นวิ่งนะคะศูนย์ สาม แปดนะคะหลักสิบเฮากลับมาเบิ่งกันของเซียนใหม่นะคะ ของเซียนใหม่งวดนี้เพิ่นว่าให้ระวังเบิ้ลนะคะผู้ชมวิ่งรูดเบิ้ลนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้มาแค่สี่ตัวเหมือนเดิมเนาะนะคะมาเบิ่งกันว่าชนกันก็ของพ่อเฮงบ่นะคะ นี่เป็นของเซียนใหม่นะคะให้มาแล้วนะคะก็ให้เด่นศูนย์ร่องสองนะคะวิ่งรูดก็ให้ศูนย์ศูนย์และสองสองนะคะ อ่าแต่ว่าที่เซียนเพิ่นว่าอ่าระวังวิ่งรูดเบิ้ลนะคะ เบิ้ลสิ อ่า วิ่งรูดเบิ้ลศูนย์ศูนย์ ถึง อ่าเก้าเก้านี้เป็นล่างนะคะล่างอันนี้เป็นแนวทางของ อ่าเซียนใหม่วิ่งรูดเบิ้ลล่างนะคะอ่าก็ลองเบิ่งนะคะผู้ชมเนาะ อ่าก็เป็นกำลังใจให้เซียนคือเก่านะคะเพิ่นก็คิดค้นสูตร อ่าใหม่ๆสูตรเก่าสูตรใหม่เพิ่นนะคะผู้ชมก็มาพิจารณาช่วงนี้ ก็อยากจับยากแหน่จักหน่อยนะคะบางครั้งคิดว่าจะมา หกตัวบ่มาจักตัวก็มีนะคะผู้ชมหนีหมดก็มีนะคะเฮาก็พิจารณา อ่าคัดกรองเบิ่งของสูตรนะคะ ว่าสูตร ขอให้มีโชคมีลาภนะคะท่านผู้ชมนะคะเฮงๆปังๆนะคะอีเมลก็จะไปสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ ส่วนหวยลาวเจ้าป่ากับเขาเด้ท่านผู้ชมเนาะก็เบิ่งคลิปอ่าลาว ลาวเจ้าป่านำโชคนำเด้อนะคะท่านผู้ชมเลขถูกเพิ่นเขามาสองงวดติดนะคะอ่ะสวัสดีค่ะนะคะ วิ่งรูดเบิ้ลนะคะล่างล่างอันนี้แนวทางเซียนใหม่นะคะเฮงๆปังๆนะคะ อ่าแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมน้ำเด้อนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ